ชุด safety บอสเขากำชับมาคนละห้าร้อยห้าสิบ
เออผมไม่มีตังค์ครับหัวหน้า
โหยลุงแค่ห้าร้อยห้าสิบอยากตกงานเหรอ
แต่นั่นน่ะค่าแรงผมวันหนึ่งเนี่ยครับหัวหน้า
ผมไม่สนใจหรอกนะ ว่าค่าแรงลุงจะเท่าไหร่แต่ถ้าลุงไม่ใส่ลุงก็ไม่ต้องทำงานที่นี่
หัวหน้างั้นพวกเราขอจ่ายสิ้นเดือนได้ไหมครับ
ก็ได้ คนงานนะไม่ใช่ยาจกก็แค่ห้าร้อยห้าสิบเอาไป อ้าวหมวกใบหนึ่ง อ้าว
ครับ
อ้าว ใส่เลยใส่เลย บอสเขายิ่งกำชับเรื่องความปลอดภัยในองค์กรอยู่
สวัสดีค่ะบอส
เป็นไงงานเรียบร้อยไหม
ก็ตรงตามสเปคนะคะบอส
งั้นเดี๋ยวฉันขอไปดูหน่อย
ได้ค่ะบอส
ลุงบอสมาเราจ่ายค่า safety ให้บอสเลยดีกว่า
เออจริงด้วยจริงด้วยรวบรวมกันเร็วอ่านี่ผมแบงค์พันนะลุงนี่
พี่ต้าออกให้ก่อนนะห้าสิบบาท
ได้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  ไปจ่ายบอสเขาเลย
บอสระวังนะคะ
เรียบร้อยกันไหมคะ หุยชุดดูดีมากเลยค่ะนี่แหละทุกคนจะได้ปลอดภัย
โอ้ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเรามีผู้บริหารที่ดีอย่างบอสไงล่ะครับ
แหมไม่เท่าไหร่เลยนะช่างต้า
นะจริงสิครับบอสนี่ค่าชุด safety ครับ
หมายความว่ายังไงอะค่า safety
ก็ชุด safety ที่บอสให้หัวหน้าบอสเอามาขายพวกเราไงล่ะครับ
หืม หัวหน้าบอส